คลิปนี้สำหรับคนที่อยากเป็นนายตัวเอง แต่ว่าไม่มีเงินลงทุนเหมือนเรานะ เดี๋ยวเราจะมาบอก เขาเรียกว่า mindset แล้วกัน เราต้องมี mindset กับตัวเองก่อนว่า เราคิดกับตัวเองไง หรือว่าเราจะไปใน way ของเรายังไง โดยที่เราไม่มีเงินทุนอะไรเงี้ย จริงๆ การที่เราโฟกัสแค่เงินเฉยๆ มันจะทำให้แบบโลกมันแคบมาก ถ้าเราพูดถึงแต่เรื่องเงินถูกไหม ถ้าเรามองว่าเออเราสามารถหาเงินจากที่ไหนได้บ้าง เพื่อเอามาไปใช้ในอนาคตเพื่อสต็อกของอะไรเงี้ย มันจะดูแบบกว้างแล้วก็ง่ายขึ้น แล้ววิธีไหนล่ะที่จะทำให้เราได้เงินมาโดยไม่ต้องแบบใช้เงินตัวเองก็affiliate ถูกต้อง affiliate นี่ง่ายสุดละจริงๆ เพียงแต่มันจะช้าหน่อย แต่ข้อดีของการทำ affiliate ก็คือหนึ่งเลยนะ เราสามารถรู้ว่าสินค้าที่เราจะขายเนี่ยมันมีความต้องการอยู่หรือเปล่า หรือว่าคนยังซื้อสินค้านี้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันจะทำให้เรารู้ว่าถ้าสมมติเขา affiliate เนี่ยเราทำแล้วมันขายดีอะอนาคตเราอาจจะสต็อกสิ่งนี้มาขายเองจริง ๆ ก็ได้ โดยที่ไปดีลกับโรงงานหรือผู้ผลิตให้ได้แบบราคาที่ลดลงอะไรเงี้ยมันทำได้ แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะ คุณต้องสม่ำเสมอแล้วก็ลงคลิปบ่อยๆอะไรเงี้ย มันถึงจะเห็นผล เออเราว่าขั้นต่ำอะสัก3 เดือนแล้วกัน ถ้าจะทำให้มันเห็นผลจริงๆอะส่วนตัวก็ทำอยู่ไง ก็เดี๋ยวให้ลองไปด้วยกัน มันอาจจะเพิ่งแค่เริ่มต้น เรายังไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการได้เริ่มยังดีกว่าการที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกอย่างอะมันอยู่ที่ mindset เลยเว้ย เรามี mindset ต่อตัวเอง เรามี mindset ต่อ การอยากเป็นนายตัวเองขนาดไหน คือโดยส่วนตัวเนี่ยเบื่องานประจำมากเลยเว้ยแบบ มันเบื่อคนอะมันเบื่อทุกๆอย่าง มันเหมือนไม่ใช่ way ของเรา มันเหมือนไม่ใช่ตัวของเราเอง มันเหมือนแบบ มันควบคุมอะไรในตัวเองไม่ได้อะมันโดนคนอื่นควบคุมอยู่เสมออะไรเงี้ย บางทีมันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่โอเคกับตัวเองนะ ถ้ามองว่าชีวิตเรายังอีกไกลอะแล้วเราเอาความเหมือนเอาชีวิตมาทิ้งที่งานประจำอะมันอาจจะมีบางคนนั้นที่ชอบทำงานประจำแต่มันไม่ใช่เราดังนั้นทางที่จะทำให้เราได้ไปตาม way ของตัวเองก็คือ ค่อยๆเริ่มทำค่อยๆเริ่มทำแล้วก็ อย่าเพิ่งคิดถึงการใช้เงินเยอะให้มันเป็น step ต่อไปหลังจากที่เราแบบ สามารถขายได้แล้วอะไรเงี้ยดีกว่าเออเราว่าดีกว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด ปัจจุบันมีหลายช่องทางมากที่จะหาเงินอย่างเงี้ย คุณต้องลอง ลองก่อน ลองก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเงินทิ้ง